โบไปเปลี่ยนผ้าค่ะลูก
เวลาค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่เป็นไร ค่อยๆเดินลูกหมูไม่ต้องรีบ นะ เสร็จแล้วนั่งเล่นได้เลยลูก ขาว่าไง จะตกอะไรค่อยๆไต่ลูกเอามือไต่ น้ำมันแค่ข้อเท้าเองลูกไม่เป็นไร ระวังลื่นระวังลื่นตาเอตาเอ เอ้ยไกลแล้ว
ไหน ไปไหนคะหาโบเหรอ โบอยู่ห้องน้ำ
เอาละสองแสบ
ไปลูก
น่าแสบใหญ่ไปแล้วแสบเล็กมาแล้ว
เดี๋ยวไปใส่เชิ้ตก่อนนะคะ ระวังระวัง
ติงเสีย เสียระวังลื่นนะลูกระวังลื่น และจ๋ามานะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวโบ
ชอบไหมเสียชอบไหมลูก
เอาใส่นี่เป็นอะไร ตัวอะไรจับยาย ระวังนะคะไม่เป็นไรลูกอยากจับจะตกค่ะ นั่งดีๆค่ะ อุ้ยมือเย็นจังเลย
ซินเซีย ซินเซีย bye bye